เก็บมาเลยนะ
ก่อนเลยฟอส
โอ้ยที62พลาดแล้ว
ไปเลยลุยเลย
เอามาเลยครับเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
ไปเลยขาดแล้ว
เอามาเลยเอามาเลย
ไปเลย พี่โหลดดูนะพี่โหลดอยู่พี่โหลดอยู่
ไปเลยเก็บให้เรียบเลย
ไอเอส7ยิง
เก็บให้หมด
เดี๋ยวไว้พี่สองตัวนะ พี่จะเอาทอง
<laughs>
จะเอาทองสอง
เจอจอ
นะครับมาเลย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 
เจอจอแล้ว จัดให้หมดจัดให้หมดผมเก็บ
คุณเคซัดเลย
6 วิ
<laughs> ที62อยู่ตรงริมน้ำมีรถเร็วอยู่
แบมแบมวิ่งเลยแบมแบมวิ่งยาวไปเลยแบมแบม
ไปเลย
เห็นยังที62
ไปเลยครับออกมาเลยครับออกมาเลย สวยครับสวย
โอ้ย12-5
สวยครับโอ้ย
สุดยอด
ไงคุณเคไงไง
ยิง
เสียงครับผมเสียงครับ
ชนเลยวิ่งลงไปชนเลย
ใจเย็น
มาช่วยผมหน่อยดิ
ไงยังไง
ทีนี้ขอ
ไง
3 นาที3 นาที
ปืนไม่โอ้
เอ้ยเก่ง เอายิงครับ
ปืนพังปืนพังปืนพังครับ
งานงอก